สวัสดีครับ ขอต้อนรับและนำพาพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศทางรายการรอยยิ้มเกษตรกับผมหนุ่มยศสุนทรนะครับมื้อนี้เดินทางมาในพื้นที่ของทางอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ออกมาพบปะและก็เยี่ยมยามถามข่าวที่พี่น้องได้ใส่อาชดินในการทำการเกษตรกันนะครับอาชดินสามพลังบวกของเฮาตอนนี้พี่น้องทั้งพื้นที่ยางตลาดหูจักกันเป็นอย่างดีเนื่องจากทางด้านอาจารย์หนหอยวุ่นวายคันคายและก็ยุ่งยากได้เป็นผู้ที่นะครับนำพามาเปิดจิตเปิดใจให้พี่น้องทางทางทางอำเภอยางตลาดของเฮานะครับเราอยากจะฝากพี่น้องกันนิดนึงนะครับ พี่น้องที่ท่านใดที่ต้องการอยากจะเฮ็ดการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์กำลังมองหาตัวซอยอยู่อาชรินของเฮาขอเสนอเป็นผู้ซอยนั่นนะครับที่จะเฮ็ดให้พี่น้องบรรลุวัตถุประสงค์ในการทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์คือการบ่ใส่สารพิษสารเคมีได้อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับพี่น้องท่านใดที่ต้องการอยากจะเฮ็ดแบบเกษตรอินทรีย์นะครับทางอาชรินของเฮานอกจากจะเป็นตัวซอยแล้วก็ขอเป็นตัวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับซึ่งมื้อนี้นะครับทางอาจารย์หนหวยพาจุสุนทรมาสัมภาษณ์คุณแม่ท่านนึงซึ่งได้เปลี่ยนแนวคิดพอเปลี่ยนแนวคิดแล้วปรากฏว่านะครับชีวิตการเกษตรนี่คือเปลี่ยนไปแบบที่บ่เคยเห็นมาก่อนเลย นะครับนี่คือเป็นความภาคภูมิใจของทางทีมงานของเฮาแต่ว่ารายละเอียดสิเป็นจังไดนั้นนะครับก่อนอื่นก็ขอเชิญทางด้านอาจารย์หนหวยซึ่งเดินทางมาพร้อมกับทางพิไทยธนกรมาเยี่ยมยามทางเขาในมื้อนี้ทักทายพี่น้องทางบ้านเฮานะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมหุนหวยวุ่นวายคันคายอยู่ยาก นะครับเกษตรอินทรีย์ชีวภาพอาชาดิน ตอนนี้อยู่แถวย่างตลาด นะครับพี่น้องตั้งให้การยอมรับ นะครับว่าสามารถลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ปลอดสารเคมีสารพิษจากร่างกายสุขภาพแข็งแรงดี นะครับมีผลผลิตมีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นประจักษ์แก่สายตาของพี่เขาน้องเกษตรกรผู้ที่เอาไปใส่
ครับ
อาชาดินสามพลังบวกบ่ธรรมดานะครับพลิกฟื้นชีวิตของพี่น้องเกษตรกรหลายหม่องหลายวันนะครับจนเป็นที่น่าภาคภูมิใจกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่จะมาเว้ากับพี่กับน้องก่อนจะพอกับเกษตรกรท่านนี้พอกับทางเบาไทยธนกรนะครับทางสารคามเบาจากับพี่กับน้องมาเบิงผลผลิตของพี่น้องชาวอำเภอย่างตลาดเช่นครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวไทยธนากรครับอ่าดูแลรับผิดชอบในเขต จังหวัดมหาสารคามครับ อยู่ในทีมงานของยศสุนทรเน็ตเวิร์กครับวันนี้ได้ตามอาจารย์นนท์หวยมา แล้วก็ได้มาพบกับนายห่างครับ จะได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ จากจากอ่าคุณพี่ท่านหนึ่งครับที่ เกี่ยวไอ้เกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรครับวันนี้บทสัมภาษณ์จะเป็นยังไงนี่ก็ ฝากนายห่าง ดำเนินการต่อไปครับ
ครับผม อ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาถ่ายคิวโดนมานอนในการให้สัมภาษณ์มื้อนี้
โดนอยู่จ้า
โดนอยู่เนาะครับเนาะเออเห็นมานั่งรอนะครับโดยความที่อยากจะบอกกล่าวข่าวดีไปหาพี่น้อง
ครับ
นี่คือผู้ที่เพิ่นได้ใส่อาชีพของเฮานะครับคุณแม่ชื่อหยังครับแม่
ชื่อประไพ กมลละครค่ะ
คุณแม่ประไพกมลละคร
แม่นจ้ะ
อายุจักปีแล้วครับแม่นี่
สี่สิบสามจ้ะ
สี่สิบสามปีอยู่ที่บัญชีหยังครับ
หมายเลขที่หกสี่ หมู่สอง บ้านป่าแดง ตำบลดอนสมบูรณ์ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้ครับผมเฮ็ดนาข้าววันเถาะ
อืมครับ
เบ็ดนาข้าวค่ะ
จักไร่ครับเนี่ย
เก้าไร่ค่ะ
เก้าไร่เนาะ
จ้า เป็นข้าวเหนียวหมดค่ะ
เป็นข้าวเหนียวหมดเลย
จ้ะ
โอ้ เก้าไร่นี่นะครับ ก็บ่แม่นน้อยน้อยเดะเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ถือว่าหลาย เพราะบ้านเรานี่สามไร่ห้าไร่กันอยู่ประมาณนี้
จ้ะ
เอ่อ แต่ก่อนนี่ ก่อนที่จะมาใช้อาชาดิน แต่ก่อนซุซุปีนี่เราใช้อิหยังมาแหน่ครับ
ใช้ อั่น ปุ๋ยเคมีนั่นล่ะจ้ะ
อืม ครับ
ใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
แต่ว่า อั่นบัด
ครับ
อั่น มันก็คือจั่งบ่เคยนั่นนี่ล่ะจ้ะ
ครับผม อ่า พอใช้เคมีนี่นะครับ บาดนี้มาใช้อาชาดินนี่เห็นความแตกต่างหรือยัง
แตกต่างหลายอีหลีนายห้างแตกต่างหลายจ้ะ
เออครับผมแต่เก่านี่พอเราใช้เคมีนี่นะครับ มัน มันเจอปัญหาอิหยังแหน่ล่ะครับ
เคมีนี่เทิงเพลี้ยจ้ะเทิงแล้วก็ดอกตายดอกข่า
ครับ เพลี้ยตาย
อืม
แม่นแล้วก็
ดอกข่า คือปัญหาศัตรูพืชมันหลาย
แม่นจ้ะ
แล้วก็
แล้วก็หญ้านี่ก็หลายก็แรงแหมจ้ะ
หญ้าก็แรง หญ้านี่สิเป็นหญ้าพวกหญ้าอิหยัง
แม่นจ้ะ
หญ้า
อืม
มะ
คอมมิวนิสต์บ่หรือหญ้าอิหยัง
มันสิเป็นผือแหน่ เพราะว่าทางพู้นมันสิเป็น
อืม
อั่น หญ้าผือหญ้าหวายแหมจ้ะ
โอ้เป็นฮอดผือ เป็น
แม่น
บัก
หญ้าผือเดะจ้ะ
อืม
หญ้าใหญ่เลยว่าซั่นเถาะ
แม่นจ้ะ
พวกผือพวกหญ้าบัวหญ้า
โอ้
จ้ะ
บัวนี่จะเป็นคล้ายๆไหลแต่บ่
ครับ
เออ
แม่นไหล
ครับ
ครับ
จ้ะ
คือหญ้าบัวนี่
แต่ว่า
ปลายจะแหลมปิด
ต้น ต้นใหญ่ต้น
อา
ต้นหญ้านี่คันมันใหญ่มาคักเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดสากเฮ็ดหยังจั่งซี้แหมจ้ะ
อืมครับ
โอ
ๆ ๆ
มัน้แรงเดะนายห้าง
มันแรงเลย
อืม
จ้ะ มันแรง
คือเป็นบริเวณที่แบบว่าหญ้าขึ้นเป็นตาย้านเลย เพราะมันเป็นหญ้าหวาย
แม่นค่ะ
หญ้าผือ
แม่นจ้ะ
โอ้ครับผม
อืม
แล้วก็เอียดนี่ก็แรงจ้ะ
นั่นนั่น นั่นคือปัญหา
เอียดนี่ก็แรง อยู่นานี่สิมีเอียดอยู่ประมาณสองไร่
อืมครับ
นาเอียดนี่นาเก้าไร่นี่สิมีเอียดประมาณสองไร่
เป็น เป็นทางเบิ่ง ถ้าเป็นนา นาเป็นเอียดนี่มันสิเกิดผลต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวเราบ่
คือมันคือเราหว่านไปแล้วนี่คันเราน้ำบ่สม่ำเสมอมันสิแห้งไปเลยแหมนายห้าง
ครับ
มันสิแห้งไปเลยแหมจ้ะ
อืม
อืม
มันเลย เลยลำบากแหน่ผู้ดูแลจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม ๆ นี่คือปัญหาของเราเลยว่าซั่นเถาะครับ
แม่นจ้ะ
บัดทีนี้นอกจาก อ่า ปัญหา อ่า พวก อั่น หญ้าหลาย ศัตรูพืชหลายแล้วนี่เนาะครับ ปัญหาดินเอียดก็มีนะครับ
แม่นจ้ะ
แล้วบาดนี้ปัญหาของเรื่องของต้นทุนนี่เป็นจั่งใดแหน่ครับ ปัญหาต้นทุนนี่
ต้นทุนนี่ก็แรงจ้ะ เพราะว่าเราก็ต้องซื้อปุ๋ยเคมีแหน่ สอบหนึ่งก็เจ็ดร้อยแปดร้อย ซั้น
ครับ
ซุมสูตรสิบห้าแหน่จั่งซี้ก็พันเลยล่ะค่ะ
ป๊าดโธ่
นายห้าง
อือ
แต่ว่าเราก็ต้องซื้อ
จ้ะ แม่น เราก็ต้องซื้อ เพราะว่า
อืม
ยานี่ซั้นเราบ่ซื้อฆ่าหญ้ามันก็บ่ได้ เพราะว่าผลผลิตมันก็สิบ่มีแหมจ้ะ
อืม
อืม
บัดนี้เก้าไร่ของเรานี่นะครับ คือผลผลิตมันอยู่ที่ประมาณเท่าใดครับแต่เก่า
แต่เก่านี่ซั้นแม่นนับ นับเป็นกระสอบก็สิได้ประมาณอยู่ร้อยกว่าสอบนี่ล่ะจ้ะร้อย
ประมาณร้อยกว่าสอบ
ครับ
สามสิบสี่สิบสอบนี่ล่ะจ้ะ
ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบสอบ ประมาณนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ถ้าเป็นไปได้นี่นะครับ ปัญหาที่เราเจอมานี่นะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า มันมีสิ่งที่เป็นธรรมชาติมาช่วยนี่นะครับ ก็ เราก็อยากให้เป็นแบบนั้นบ่ครับ
แม่นจ้ะ อยากให้จั่งซี้ล่ะ อยากให้ อั่น
อืม
แบบ เรา เรามันก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะจ้ะ ซั้นเราบ่ได้ผลผลิตนำการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จักเราสิไปอาศัยอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ ถ้าเป็นไปได้นี่คิดอยากจะเฮ็ดแบบเป็นเกษตรอินทรีย์เลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ อยากเฮ็ดเป็นเกษตรอินทรีย์เลยล่ะจ้ะ
แต่ว่าที่ที่ผ่านผ่านมานี่บ่สามารถจะเฮ็ดได้ เพราะว่า
เราบ่ทันได้รู้อิหยังแหมจ้ะ บ่ทันได้รู้ว่า
เออ
อั่น มันไปจั่งใดมาจั่งใด
ยัง
มันยังบ่มี
แหมจ้ะพันบ่
บ่รู้
ตัวเลือก
แม่นจ้ะ
ยังบ่มีตัวเลือก
ครับ
ยังบ่รู้จักว่าสิไปเบิ่งตัวใดที่จะเป็น
แม่นจ้ะ
อืม
ตัวช่วยเราว่าซั่นเถาะ
แม่นจ้ะ
ยังบ่มีคนแนะนำ
เออ
แม่นจ้ะ
ครับ ครับ
เครียดบ่ครับ ถ้าผลผลิตของเรามันออกมาร่อยหรอแล้วบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจั่งซี้นะครับ
ว่า เครียดแหล้วนายห้าง อั่นเราก็ผลผลิตเรานี่สั่วเราสิได้มาเนาะ
เออ
เฮ็ดนาเนาะ
มันรอคอย มันลงทุน
แม่นจ้ะแม่นจ้ะซุแนว
มันเอาใจใส่
แม่นจ้ะเทิง
ประคบประหงม
จ้ะ เทิงยาเทิงปุ๋ย
อืม ครับ
ซุแนวจ้ะ
แต่เก่านี่ใช้พวกฉีดพ่นฆ่านั้นฆ่านี้ใช้หลายบ่ครับ
อืม
ใช้จ้ะ อยู่นานี่เก้าไร่ก็สิประมาณ
เออ
ขวดหนึ่งน่ะมันก็สิประมาณหกร้อย เราก็สิใช้อยู่ประมาณสองขวดสามขวดมันจั่งสิ
โอ้
อืม
ตายล่ะจ้ะหญ้า
ก็เป็นการเพิ่มต้นทุนไปอีกโต
ขายยา
แม่นจ้ะฆ่าหญ้านี่
ค่าหญ้า
อืม
อันตรายย้านบ่ครับนี่
แม่น โอ๊ย ก็ย้านล่ะ พ่อใหญ่อยู่เรือนจนเลาบ่กล้าฉีดพู้นแหล้วเลาก็จน้จ้างเขาเจ้าฉีดพู้นแหล้ว
โอ
อืมครับ
โอ้
พ่อใหญ่อยู่เรือนก็ดาย
ครับผม ก็คือถ้าฉีดก็คือต้องจ้างคนฉีด
แม่นจ้ะ
หรือถ้าแม่นจำเป็นต้องฉีดอีหลีก็ต้องปิดปากปิดดัง
แม่นจ้ะ
อืม
ป้องกันอย่างเต็มที่
แม่นจ้ะ
ยุ่งยากบ่ครับนี่ เอาถามแหน่
ยุ่งยากจ้ะ ลำบากอีหลีเป็นเกษตรกรนี่
เออ
แต่ก่อนนี่ลำบากอีหลีจ้ะ
เออ บัดนี้พอมาเจออาชาดินรู้สึกมันง่ายขึ้นบ่
ครับ
ง่ายจ้ะมันบ่
อ้าว มันง่ายจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่บาดทีนี้
ง่ายจั่งใดว่าติ
เดี๋ยว ๆ ๆ ที่แรกนี่มารู้จักอาชาดินได้จั่งใด เอ้า มารู้จักอาชาดิน
นำพ่อใหญ่หนหวยล่ะจ้ะ แล้วเที่ยวไปเล่นอยู่บ้านอยู่
อืม
ครับผม
เรือนเลาก็แนะนำมา
ครับ ครับ
ครับ
คือเป็นเป็นเซี่ยวกัน
กำลัง
ครับผม
จ้ะ
ผมนี่เป็นเซี่ยวกันครับแฟนเล่า
ครับ
เล่าก็เป็นเซี่ยวกันครับแฟนผม
อืม
อ้อ ๆ ครับ
ปกติเขาก็บ่ค่อยใส่แต่ว่าก็แนะนำหมายถึงว่าข้อมูลบางอย่างเออเขาก็ต้องมาถามเขาเขาไปเสียแล้วมันเป็นยังไงเ
บัดนี้ อืม
ครับ
ขาจะได้ข้อมูลของเขานี่ล่ะไปเว้าสู่คุณฟังนะครับ
ครับ คือเมื่อกี้นี้อาจารย์บอกว่า อ่า แม่เพิ่นเป็น
เป็นเซี่ยวแฟนผม
เป็นเสี่ยวกับแฟนของอาจารย์
แม่นครับ
อืม
ส่วนอาจารย์นั่นก็เป็นเสี่ยวกับแฟนเพิ่น
ครับ แม่นครับ
จ้ะ
<chuckles>
เขาก็เกิดรุ่นเดียวกัน
เออ ๆ
เออ
เขาอยู่บ้านเดียวกันผมก็เ
จ้ะ
อืม
ป็นนักแสดงเป็นนักดนตรี
อ้อ ครับ
รุ่นเดียวกันคือกัน
เห็นกันมาแต่น้อย
จ้ะ
บอกครับผมมาอยู่บ้านนี้
อ๋อ ๆ ๆมาเป็นเขยมาเป็นเขยทางพี้
มาแจมเขาเจ้า ครับ
จ้ะ
อ้าว
ผมเล่าเรียนดนตรี
ก็เลยไปเว้าสู่ฟังบัดนี้เพิ่นคือเปิดจิตเปิดใจบัดนี้ เอ้า
ก็คือประมาณว่าสิ่งที่เขาเฮ็ด
ครับ
คือว่าหมู่มันมีผู้เดียวอยู่ในหมู่บ้าน
ครับ
ครับ
เออเขาก็มาเว้าสู่เขาฟังนะครับเว้าสู่เขาฟังแล้วก็คือยัดเยียดคือยายหอยนี่แหละ
อืม
เออ ๆๆๆเอา
นะครับ
ครับ
ในการยัดเยียดเลยเอาไปใส่
อืม
ลองเบิ่ง
ลองใช้เบิ่ง
นะครับว่ามันจะเป็นจังได
เพราะ ณ ที่นั่นนี่ อาชาดินยังบ่มีไผรู้จักเลย
บ่มีผู้ใดผู้ใดรู้จัก
ครับผม
แล้วบาดนี้เป็นหยังจังอยากให้เขาใส่ก็เพราะว่าเขาใส่แล้วเฮาจะได้รู้ข้อมูลนำจากผู้นี้เพราะว่าเฮามาหาเขาดูเออมันเป็นจังได
อืม ครับครับ ก็เลยยัดเยียดให้จักกระสอบบัดนี้
มันเป็นจังได ประมาณสิบหกสอบ
โอ้ คือยัดเยียดมาเลยเก้าไร่นี่
จ้ะ
เพราะว่าเก้าไร่ก็คืออย่างละสองสอบ
โบ้
น้ำ
นะครับ
ย
พร้อมเดะจ้ะ ขวดน้ำพร้อม
อ่า
อ๋อแบบ
น้ำพร้อมพลัง
เพราะว่า
น้ำนำ
ดินพลังรากพร้อม
เอามา เอามาแช่ข้าวแหมจ้ะเพิ่น
ตอนถูกยัดเยียดนี่รู้สึกอัดอั้นตันใจ รู้สึกลำบากใจ รู้สึกอยากร้ายอยากด่า แต่ว่าเราเว้าบ่ได้จั่งซี้บ่ครับหรือจั่งใด
บ่จ้ะ เพราะว่าปีกายนี่ใช้อยู่ประมาณแปดสอบบ่
บ่บ่ อ๋อ คือลองใช้ไปก่อนแล้ว
คือใส่ไปแล้วแปดสอบ
แม่นปีกายนี่เซาะใช้แปดสอบ
อ๋อ
บาทนี้เฮ็ดจังไดจังสิถูกวิธี
บัดทีนี้ก็เลยว่า ปีหน้ามึงเด้อ
อ๋อ
กูสิเอาแม่นจักตัน คิดว่า
<laughs>
เออๆ
ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
โอ้
บาดทีนี้ก็เลยได้ขวดแบบชนิดเป็นขวดมาจ้ะ มาแช่น้ำแช่ข้าวตอนเราสิหว่าน
ครับ โอ้ คือเฮ็ด
จ้ะ
อืม
แบบอย่างดีเลย
แม่นจ้ะ เอามาทีแรกนั่น เอามาเก้าสอบ
อืม
ให้มันถูกไร่ละสอบเลยปุ๋ยน่ะ เอามารองพื้นแหมจ้ะ
อืมคือเฮ็ดอย่างดี
ครับ
สิหว่านไปก่อน หว่านไปก่อนแล้วแล้วเพิ่นสิไถกลบให้แหมจ้ะ
โอ
บัดนี้เรามาตากแดด
้
ตาก ตากเอาดินตากแดดไว้จักสามสี่มื้อแล้วนี่
อืม
เราก็มาหว่าน เราเพิ่นก็เพิ่นสิมาไถ ไถให้แล้วแม่นบ่ เพิ่น
ครับ
เรามาหว่านข้าวนำก้น
ครับ
บัดทีนี้เพิ่นสิตีกลับคืนมาให้กลบข้าวแหมจ้ะ พอแต่เราเอาอาสาดินที่หว่านข้าวแล้วแช่ข้าวแล้วนี่
ครับ ครับ
เราก็เลยมาตีนำก้น เพิ่นก็เลยมาหว่าน หว่านนำก้นแล้วเพิ่นก็สิตีกลับคืนให้มันกลบข้าว มันจั่งสิบ่ได้มีนกมีหนูมากินแหมจ้ะ
อ๋อครับ
อืม
มันสิขึ้นดีแหมจ้ะ เพราะว่ามันสิแตกดี
เออ
มันสิแตกอีหลีนะหากแตกอีหลี
อิหยังแตกครับ
เนาะ
หน่อแตกจ้ะ <laughs> หน่อข้าวแตกจ้ะ
หน่อข้าวเด้อนะครับหน่อข้าวมันแตกออกบ่ครับ
หน่อข้าวจ้ะ
คือมันแตกกอนี่บ่ครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
อืม
เม็ดหนึ่งนี่เราเคยไปเบิ่งบ่มันแตกได้จักต้น
โอ๊ย สิบ่ร้อย สิบ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สิบ่เต็มร้อยอยู่บ่นายห้างเพราะว่ามันแช่แล้วก็มันสิออกดี
ครับผม
มันสิซื่นอยู่แล้ว เพราะว่าเราสิหว่านประมาณเดือนหกเนาะ
อ๋อมัน แตกออกมาอย่างดีเลยว่าซั่นเถาะ
ครับ
แม่นจ้ะ
ครับ
สังเกตนอมันเป็นยังไงนอมัน
หน่อมันสิใหญ่
เออ ๆๆอันนี้
เออนอใหญ่
สิมุๆนี่แหม
คือหน่อข้าวหน่อข้าว
ครับ
มันสิเป็น
อืม
นอใหญ่เออ
มุๆ มันบ่แหลวแอแลคือจั่งเราปกติเดะ
อาครับ เออ ครับ
เพราะว่าคัน
ครับ
เออ
เราแช่ อั่น น้ำยานี่แยะน้ำ
น้ำยาของตองตลาด
แม่
ครับ
เราสิแช่ ปกติสิบ่เคยแช่อยู่แล้วน้ำ น้ำอันนี้ แต่ว่าเรามาแช่อาชาดินชนิดน้ำแหม
ครับ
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 เราเทใส่โอ่งไป มันสิหน่อใหญ่แตกขาวจันพานพู้นเดะนายห้าง
หากหากหากเลยปะเนี่ย
ตั้งแต่อยู่ในโอ่งพู้นบ่
หา
หากเลยปะเนี่ย
รากมันก็แตกมันก็ขาวนั่นแหล้ว ขาวเป็นตาสะออนคือหยังนี่ เราไปหว่าน
โอ้ ครับผม
จ้า มันก็เลย เป็นตาพอใจแต่ตอนหว่านนั่นล่ะ มันเพราะว่ามันแตก
ตั้งแต่ตอนหว่านเลย
แล้วตอนแซ
แม่นจ้าตอนหว่านตอนแช่นี่ล่ะ
นะครับ ถ้าเฮ็ดให้มันถือขั้นตอนต้องแซพร้อม
จ้า
มันสิแตกขารากมาเลย
ครับเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของการป้องกันอาเพี้ยป้องกันเชื้อโรคอยู่ในดิน
แม่นจ้ะ
อืม
นะครับพวกเกษตรกรทางจังหวัดศรีสะเกษเคยมาถามโทรมาถามผมว่าอ่าบ้านไข่ว่านเขาลงไปแล้วส่วนมากกุดจีดำผมก็บ่เคยรู้หรอกว่ากุดจีดำเป็นยังไง
เออ
กุดจีดำมันสิจ่อกินเขาดิ
ครับ
อ่าของของเจ้านี่มันป้องกันได้บ่เพิ่นว่าผมก็เลยว่าอันนี้ผมบ่ฮู้ผมเรียนมาทันได้ฮอด
<laughs> ครับ
เพราะว่ายังบ่ทันมีผู้ใดเว้าสู่ผมฟัง
อืม
เออ
พ่อก็ลองใส่เบิ่งคันมันดีคันมันป้องกันได้โทรมาบอกผมได้เด้อ
ครับ เออ
บาทนี่ระยะสองเพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่าเขาเพิ่นค่านี่แล้วค่าคืบแล้วเฮ็ดจังได
ครับ
ก็เลยว่าเออกุจีดำนี่บ่จ่อเด้อกุจีดำบ่จ่อคือสุปีนี่
โอ
อืม
ก็เลยก็เลย้ ได้ข้อมูลตรงนี้นะครับ
จากทางศรีสะเกษบอกมา
ครับ
แม่นครับผม
บาดทีนี้ทาง อ่า คุณแม่นี่ครับ เอาไปใช้ปุ๊บนะครับ มันต้นข้าวมันซัดขึ้น มันแข็งแรง มันป้องกันโรค หรือว่ามันหญ้าอิหยังเป็นใด เอาเว้าสู่ฟังโดยรวมแหน่ เอาเป็นใด
เพราะตั้งแต่เราหว่านขึ้นมันสิขึ้นใบเราสิซัน เพราะว่าได้ใบสองใบจั่งซี้มันสิซันสมโลกเด้อค่ะนายห้าง
ซันโซโลขึ้นเลยอา
แม่นจ้ะ
อ้าว
มันก็สิสม่ำเสมอ เพราะว่าเรามันหว่านเรารู้จักอยู่แล้ว เพราะ เพราะว่าเรารู้จักอยู่แล้วจ้ะ
เขาเคยเฮ็ด
เราเคยเฮ็ดอยู่แล้ว เพราะว่ามันสิขึ้นงามนี่ เราสิรู้แต่ตอนมันสิพ้นออกจากดินล่ะจ้ะ เพราะว่าปกติเราก็เป็นเกษตรกรอยู่แล้วแม่นบ่จ้ะ
โอ้โฮ เราสังเกตอยู่แล้ว
แม่นจ้ะ
มันสิซัดขึ้นตั้งแต่ทีแรกเลย
แม่นจ้ะ เพราะว่าเราก็รองพื้นไว้แล้วน่ะ
อืม
ปุ๋ยเราบ่ทันได้หว่าน
ได้เอาเคมีมาผสมแหน่บ่ล่ะนี่
ขึ้น บ่จ้ะ
คือใช้อาดินเต็มร้อยเลยบ่
แม่นจ้ะ เพราะว่ารองพื้นนั่นไร่ละ
บึ้ย
ไร่ละสอบ เก้าไร่ก็เก้าสอบ
ครับผม
ครับ
บาดทีนี้พ่อใหญ่หนหวยก็เลยเอามาให้อีก
ครับผม ครับ
เก้าสอบ ให้เลยไปเป็นสิบหกสอบ
เป็นพลังหลัก
ครับ
จ้ะเพราะว่า
อืม
ให้มันเต็มสูตร
แม่นจ้ะ
อืม
เพราะว่าพอขึ้นมาส่ำนี้แล้วก็สิใช้ซุมนี้สอบเหลืองๆน่ะหว่านไปแหมจ้ะ
ครับผม
บาดทีนี้ก็มาเอา พ่อใหญ่อยู่เรือนเลาก็ซุมน้ำเป็นน้ำเหลือแช่ข้าวปลูกหั้นล่ะ
ครับ
เลาก็เอาไปฉีดแหน่หม้องใดขี้ร้ายจั่งซี้เลาก็ค่อยฉีดไปเรื่อยเรื่อย
เออตามกำลัง
จนเซาจนเลาเซาเล่นดนตรีว่าซะง่าย เลาสะออนข้าว
ปะ โอ
อืม
้
เลาสะออนข้าวปกติ
คือ ปกตินี่ไปน้ำหมอลำน้ำกันแกเป็นมือกีตาร์
ไป
ครับผม
นะครับเป็นมือกีตาร์ระบาดนี่
จ้ะ
อืม
ก็คือเฮ็ดหน้าไปเฮ็ดหน้ามามีปีนี้ล่ะคือ อยากคิดอยากเศร้า
ครับ
คืออยากเศร้าเล่นดนตรีเพราะว่าเห็นเขางาม
จ้ะ
อืม
สุเทียก็คือว่ามันเป็นเวิ้งหลายโพดมันใจเบา
เลาเรียนดนตรีมาได้สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ครับ
แล้วบาดนี้พ่อแกว่าเศร้าเล่นดนตรีปุ๊บผมกะมีเกษตรกรหมองหนึ่งเขาเจ้าสิถมทีปลาคาอยู่หันไรหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่ผมไปเหมาปลาคาเพื่อจะมาให้อ่าเล่านั่นแหละปูคา
อืม
มาให้เสี่ยวนี่ล่ะ
นะครับให้เสียวปูคา
เอาบาดทีนี้อยากรู้ต่อไปอีกนะครับ
จ้ะ
พอมันใหญ่ขึ้นมาปุ๊บนี่นะครับ แต่เก่ามันสิเจอปัญหาพวกหนอนกอ เพลี้ยใบ เอ๊ย หยังเกาะ เพลี้ยไฟ <chuckles> เพลี้ยกระโดด
เพียไฟเพี
หญ้า
เพลี้ยน้ำตาล
ยกระโดด
จ้ะ ขึ้นมาที่แรกนี่หญ้า หญ้าแล้วนี่มาเพลี้ยมาหนอนกอ
เออ อืม
อืม
ขึ้นคักสารพัดจ้ะ
สารพัด บาดทีนี้พอมาใส่ที่ดินบาดนี้เป็นใดบัดนี้
มาใส่อาชาดินนี่กกใสใบหุ่งกกนี่สิสัน
กกใส่ใบหู
แม่นจ้ะ
อืม
กกใสใบหุ่งคือมันสิสันที่รี่เลยใบกก
อืม
อืมอืมอืม
ใบ ใบเข้าเฮานี่จ้ะ
เออบาดนี้
มันสิบ่มีอุปสรรคอิหยังว่าเถาะผู้เมืองนี่ก็ดีใจแล้ว
ในขณะที่กก อิหยังเกาะ กกไสใบ
ใบ
ใบซื้อใบสั้น
ใบ ใบสันกกใสใบหุ่ง
กกไสใบซัน ใบหุ่ง เออ
เออ
แม่นจ้ะ
แล้วบาดทีนี้หญ้าก็ขึ้นนำบ่บาดนี้
ขึ้นก็บ่ขึ้นหลายจ้ะเป็น
ครับ
โอ้
แน่ก็นั่นแน่ก็
ครับ
ก็เลยว่าสิฉีดยาบ่ต้องฉีดพ่อใหญ่นวลว่าบ่ต้องฉีด
บ่ต้องฉีด ตัดขั้นตอนนี้เลย
แม่นบ่ต้องฉีดยาลองไปเมืองกันน่ะสินั่น
อืม
เออมันสิไปยังไง
จั่งใด พ่อใหญ่เราก็ใส่ที่ที่น้ำแช่เขาปลูกแล้วก็ไปฉีดไปเรื่อยๆหม้องใดขี้ไร่แล้วก็แช่ไปเรื่อยๆ
อืม
โอ
แล้วก็ปูฉีดไป
ค้รับ
โอ้เอาใจใส่ดีคักเนาะ
เรื่อยๆจ้าจนเราเซาเล่นดนตรีแม่จ้าคิดว่าจั่งซั้น <laughs>
<laughs>
คือ
จนเราเซาไปเลย
คือเห็นผมมันเห็นพอใหญ่เขตอยู่บ้าน
เออ
เราบ้านนี่แหละการเฮ็ดหน้าก็
เราสิ
อืม
เลยไม่แนะนำให้เกษตรกรเฮ็ดคือพอใหญ่เขตนี่เราจะพ่ายถังสีดข้อเราสิคล้องด้วยถุงปุ๋ย
อืม
ปุ๋ยเม็ด
ครับ อา
เขาเนี่ยมันจะมีมองเสมอกันมองว่าเสมอกัน
อา
มองใดว่าเสมอเราติดจริงแล้วกับยางลงไปวานวานวานแล้วก็แง
แม่นจ้ะเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ดเสียด
แล้วหม้องที่มันเคยเป็นดินเอียดสองไร่นั่นล่ะเป็นใดบัดนี้
แล้วก็
เดี๋ยวนี้บ่มีเลยจ้ะนายห้าง
ดินเอียดบ่มีเลยบ่ครับ
เย็นดินเอียดบ่มีเลยจ้ะ
แก้ปัญหาดินเอียดได้ดีบ่ครับ
แก้ปัญหาได้ดินเอียดได้ดีจ้ะ
ชะงัดเลย
แม่นจ้ะปีนี้ใส่สิบห้า
เออ ครับ
ครับ
ข้าวนาปังอาจสิใส่ไร่ละสองศอกไร่ละสองศอกหรือเป็นตันเลยจ้ะ
อืม
อืมอืม
ครับ
ฉันได้เฮ็ดข้าวนาปังปีนี้
อืม ได้เฮ็ดข้าวนาปรังเลย
จ้ะ
บัดทีนี้เด้
บาด
ครับผม
ขึ้นมาแล้ว
อา
หญ้าก็บ่มีบ่ว่าบ่หญ้ามีอยู่แต่ว่าบ่หลายคือซุปี
หญ้าบ่มี ว่าบ่หลาย บ่แรงบ่กล้า
จ้าบักหอยนี่ก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่กินข้าว
บ่กินข้าวหอยเชอรี่อืม
แม่นจ้ามันขี้ตะลึนมันแหมจ้า
สุดยอด
ขี้ตะลึนมันหลายขี้ไคน้ำมันนั่นมันหลาย
มันก็เลยกินขี้ตะลึน
อืม
อ่า
อืม
จ้า
ครับ
บาดมาประทับใจค่ะค่ะในนะห่าง
ประทับใจหม้องใดเว้าสู่ฟังอยากรู้แรงแรง
ไปสามเขาพ่อใหญ่เพราะบ่ทันน่ะเซาเล่นดนตรีตอนนั้นไปสามเขาดินมันล้ม
อา
อืม
จนว่าพ่อใหญ่หุ่นหวยเอาอีหยังมาให้เนาะดินมาล้มแต่มันเมียสันดอกแต่เฮ็ดงานกับพ่อ
อ๋อ มัน
อืม
แห้งแล้วซั่นเด้
มันย่างยาก
มันยากยาก
แม่นจ้า มันยากยากดินมันลมเพราะว่าหม่องใดข้างกันแท้มันหญ้าหลายก็สิเอาเกี่ยวไปซิดๆออก
<laughs>
อืม
ก็สิดำน้ำข้างกันแท้สามน้ำข้างกันแท้แม่จ้า
เออ อ๋อ คือตาม
อืม
ดินมันล้มก็เลยว่าห้วย
สั่งแท้ อืม
เข้าท่าแล้วเด้อบัดทีนี้
โอ้
สะออนข้าวในห้างบาดขึ้นมาบัดทีนี้
ครับ เป็นจั่งใดครับ
ปกติเราใช้ปุ๋ยเคมีแล้วแม่นบ่จ้า
ครับ
พอแต่มันสิถอกมันนี่
เออ
ข้าวนี่สิตายดอกคาหลาย
เอ
ครับ
สันสบรบนี่สิตายขาวจันพานเลยเราสิเห็นได้ชัดเลยว่าข้าวตายดอกคา
อ ครับ
แต่ว่าฉันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์อาซาดินนี่
ครับ
บ่มีจ้าตายดอกคา
บ่มีเลย
บ่มีเลยแม่จ้าข้าวนี่สิข้าวนี่สิสั้นหมากนี่สิใหญ่
โอ้โฮ
ครับ
เม็ด
อืม
ดีแต่สะอ่อนเดี๋ยวไปให้สีแดงจึ้งครึ่งไปแต่สะอ่อนคือหยังนี่จนได้ดึงแขนพ่อใหญ่หนหวยลงไปมึงพุ่นแล้ว
เม็ดดี ตาสะออน โอ้โฮ
ดึงไปเบิ้งเอาไปเบิ้งอยู่ทงละบาทนี่
เออ
ครับ
บาทนี่เขาเพิ่นสีมาแล้วเพิ่นก็ตักไม้เบิ้ง
ตักมาให้มึงพร้อม
เออ
อ่า
อืม
จ้าเป็นเม็ดบ่มี
ตักไม้เบิ้งอันซุ่มหนึ่งแล้วเพิ่นก็ต้มไก่สู้กินอีก
เม็ดบิน ในห้าง
ฮะ
บัดนี้
บ่มีเม็ดบินเลยเถาะเป็นเม็ดลุยสวยเลียเสียมึงซะเข้าที่หนึ่งเฮา
เออ
บ่เข้าโอ้
อืม
ปานนั้นเดิเดี๋ยวนี้
ขนชิงลุกเลย
ครับเมื่อนั้นเนาะเพิ่นตักเขาไม้เบิ้งแล้ว
ครับ เออ
อ่าต้มไก่ให้กินพร้อมหนึ่งเขาไม้สู้กินพร้อม
ครับ เออ
มาวันต่อเมื่อนั้นพ่อใจไหล
ต้มไก่ให้กินพร้อม
ต้มใจ
จ้ะ
อืม
ต้มขี้ไก่เดือนให้กินพร้อม
กินพร้อม กินก็ยังบ่กิน <laughs>
สะอ่อนเขาอยู่กองกับปานนั้นสะอ่อนเขาอยู่ไร่นากับปานนั้นในห้าง
โอ้ บอกว่าเป็นข้าวชั้นหนึ่งเลย
แม่นจ้ะ
เม็ดหักก็บ่มี
แม่นจ้ะ
เม็ดลีบก็บ่มี
แม่นจ้ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือบ่มีสารพิษสารเคมี เพราะว่าใช้อาชาดินเต็มร้อยเลย
แม่นจ้ะ จ้ะใส่อาสดินหมด
ครับ แล้วบานี้เกษตรกร
แล้วมัน
นั่นเลย
บางหม่องเขาเจ้าบอกว่า
อา ๆ
ในเมื่อว่าปุ๋ยเจ้าดีแล้ว
เออ
ครับ
ผู้ข่อยนี่ไปซื้อปุ๋ยน้ำเจ้าเป็นหยังจังบ่เฮ็ดพันธุ์เขาน้ำ
ครับ เออ
นะครับเพราะว่าข่อยเขาข่อยก็งามอยู่แต่ว่าข่อยยังบ่ได้เอาไว้
ครับ เออ
เพิ่นว่า
อืม
อ่า
คือบอกง่ายว่าเอาไปขายก็เสียดาย
ถ้า
มันเถาะมันงาม
แม่น
บานี้ก็เลยประมาณว่าเอาปุ๋ยแล้ว
ครับ
คือตามไปร้านเกษตรทั่วไปเนี่ยซื้อปุ๋ยแล้วเขาเจ้าก็ซื้อพันธุ์เขาพร้อม
ครับ
อืม
เป็นหยังจังบ่เฮ็ดพันธุ์เขาอาชาดิน
ครับ
อ้าวเดี๋ยวยศสุนทรรับไปพิจารณาพร้อมกับทางอาจารย์หวยแล้วกันนะครับเนาะเรื่องนี้เอาละมาที่
นะครับ ครับผม
อืม
นี่นะครับ อ่า พอถึงเวลาเกี่ยวนะครับ เอารถเกี่ยวอยู่บ่หรือว่าเราเกี่ยวมือ
ใช้รถเกี่ยวจ้ะเพราะ
รถเกี่ยวนี่สังเกตเบิ่งว่าเม็ดข้าวมันเป็นจั่งใด มันปลิวหรือมันจั่งใดหรือมัน อ่าว่า
บ่จ้ะบ่มีเม็ดปลิวเลยอยากให้จนอยากให้พ่อใหญ่หนหวยแต่เลาบ่ยากก็สิให้เลาไปเมืองอยู่นาตอนรถเกี่ยวแล้วๆ
ไปถ่ายเลยจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
แม่นจ้ะเพราะว่ามันสิบ่มีเม็ดปลิวเม็ดหยังเลยมันสิบ่มีเม็ดลีบ
เออ
อืม
เม็ดหยัง
ครับผม
ตรงอ้อยต้อยเลยค่ะข้าวนี่แม่น
ตรงอ้อยต้อย แล้วก็น้ำหนักเลยบ่ครับ
<laughs> แม่นจ้ะ
ปริมาณได้หลายขึ้นบ่เนี่ย
บ่อยากได้ให้พ่อใหญ่หนหวยไปเมืองอยากให้ฮอดในห้างพุ่นล่ะไปเมืองนำ
โอ๊ย พ่อใหญ่หนหวย
สะอ่อนข้าว
อ่า
เจ้าคือบ่บอกข้อย
ถ้าข่อยก็ยังบ่ว่างเนาะเจ้ายังสิว่าง
สะ
<laughs>
สะอ่อนข้าวจ้ะ
<laughs>
ข่อยบ่ทันได้ห่างอยู่ข่อยก็ยังบ่ว่าง
เออ
ห่างคักๆมันต้องบ่ว่าง
สิส่ำใดว่าติ
จ้ะ
ครับ
เออ ก็ญ้อนบ้างล่ะมันจั่งได้ห่าง <laughs>
<laughs>
โอ๊ย เข้ากันปานปี่ปานขลุ่ยนะครับ
อืม
เข้ากันปานเลียไหม
ปานเลื่อยไม้ครับ
เกือบคือเลียไหมผู้นึงดึงไปผู้นึงดึงมากันบ่เข้ากันนี่
เออ ครับคางคางกระต่าย
บ่ได้
อืมบ่ได้
แตกครับ <laughs>
นะ
เออๆ
ว่าสะออนเขาจนเราไปเรียนดนตรีสิบกว่าปีจนเราเซาเลยเราว่าเราสิเซาเฮ็ดเราสิเมือง
อืม
จูบจูบ
สิเฮ็ดนา
นาอย่างเดียว
สิเฮ็ดเกษตร
สิปลูกข่าบัดทีนี้ซั้นแล้วว่า
จูบจ้าวแรงว่าซั่นเถาะ
อืม
ครับผม
แล้วปริมาณมันได้หลายขึ้นส่ำใดบัดนี้ เอ้า
ปกติมันเคยแต่มันเราเฮ็ดคิดเป็นตันก็จะได้ประมาณห้าตันนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าปีนี้
ครับ
อืมครับ
ได้แปดตันจ้ะ
บู
ปีนี้ได้แปดตันจ้ะ
๊
ข้าวนั่นปีหน้าสิเอาไร่ละตันเลยจ้ะ
ไร่ละตันให้ได้
ไรละ
แม่นจ้ะ
เลย
ตันก็คือเก้าตัน
อืม
เออ
ไร่ละตันก็สิ
นี่มันเกือบตันแล้วตัวนั้น
จ้ะ
ครับเกือบตันแล้ว
แม่นบ่ ถ้าว่าปี ปีต่อไปนี่อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นดินดียิ่งขึ้นนี่ เผลอๆมีสิทธิ์ถึงตันขึ้นเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ตันขึ้นเลยแหละครับตั้งใหญ่หอยนี่เราสองตันเครื่องสองตันกลัว
โอ้โฮ ครับ
ครับ
แล้วก็ได้ห้าตันนั่น
อืม
อืม
พอใหญ่สองพอใหญ่น่ะก็คือกันบัดนี้
ครับผม
คือความแตกต่างมันจะเป็นอย่างสั้น
คือแบบชัดเจนเลยเถาะ
ชัดเจนเลยนะครับ
โอ้โฮ ครับ แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือมันเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ
จ้ะ
บ่มีสารพิษสารเคมีภูมิใจบ่นี่
จ้ะมันไปภูมิใจค่ะมันขึ้นช้าก็จริงอยู่แต่ว่ามันได้มันได้
เออ
อืม
มาตรฐานไหมจ้ะมันขึ้นช้าก็จริงอยู่
ได้มาตรฐาน เออ
จ้ะสันปุ๋ยเคมีนี่หว่านปุ๊บมันเขียวปั๊บแล้วปุ๋ยเคมี
คือ
ครับผม
แต่ว่าใบแฮมใบใบแฮม
ไวคือกัน
ใบแฮมจ้ะ
รถ รถพี่แขก เออ
<coughs> มันใบแฮมใบหยังจ้ะสันใส่ปุ๋ยเคมีแ
อืม
ครับผม
ต่ว่าปุ๋ยอันเพราะว่าอันปุ๋ยอินทรีย์เฮานี่ว่านั่นเถาะมันสิขึ้นช้าแต่ว่าหักไปเรื่อยๆจ้ะ
อืม
ครับผม
เป็นตาสะอ่อนนายห้างเป็นตาสะ
ครับ
โอ้โฮ
อ่อนจ้ะ
นะเอา
ตะกี้นี่เพิ่นเคยว่า ไถหุดหน้า
ครับ
คือคือมันจะมีเจ้าของรถไถเขาจะบอกว่า ไถแล้วแล้วเจ้าใส่ปุ๋ยหยัง
อ้าว เป็นหยังคือถามจั่งซั้น
อืม
มันไถง่าย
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 อ๋อ
ตีนี่ก็ง่ายยามเขาปั่นนี่มันก็
ครับ
ครับ
ง่าย
ครับ
เขาก็เลยสบาย
มันมันบ่เป็นโคโลเคเลคือแต่เก่า
บานนี้
อืม
เออ
บานนี้ เจ้าของรถไถก็ซื้อไปใส่ที่บ้านนี้ <laughs> ย้อนว่าหูจักว่ามันไถง่าย
ระบาดไปจั่งซั้นเลย
อืมๆ ๆ
ครับ
จ้ะ
บานนี้
อืม
คือเฉียดโมงกับกบนี่แหละ
เป็นจั่งใดขี้โม้กับกบมันคุยกันบ่หรือจั่งใด
บอกครับมันเขาว่าย่ำไถไปมันจะเต้นลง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 ตะกี้โมมี่นะ
อืม
แม่นแล้วอาจารย์ไปร้องเพลงให้มันฟัง
อืม
ก็บ่แน่บางกัน <laughs> เพิ่นจะว่าเขียดอีโมมันจะท้องขาวปานนานปานนานไปน้ำก้อนขี้ไถ
เออ
โอ
อืม
แต่กี้อยู่นะบ่มีเขียดอีโม่บ่
้
ครับ
มีเขียดแต่บ่มีเขียดจะนาเด้จ้ะ
จ้ะ ๆ
บาดที่นี่มื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นผู้ปั้นนาเพิ่นสิไปไถนาให้มื้อสิหว่านข้าวเพิ่นสิไปไถนาให้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเวลา
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นต้องไถยามมื้อแลงเด้อยามมื้อแลงนี่หกโมงส่วนมันสิแล้วนาเก้าไร่มันก็สิประมาณสองทุ่มสามทุ่มแม่นบ่จ้ะ
อืม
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 พ่อใหญ่อยู่เรือนเลาเลยออกไปเมือง
อืม
ขึ้นมาเราได้เขียดอีโม่ถุงหูหิ้วนึง เราว่าอยู่
<laughs>
เออ ๆ
นาเราบ่เคยมีเขียดอีโม่จักเที่ยปีนี้มันคือมีเราว่าเรา
โอ้โฮ
จ้ะ
สงสัยเราว่า
อุดมสมบูรณ์
เออ
มันก็สิเป็นญ้อนหยังซะบ่เป็น
ทั้ง ครับ
อาสาดินแหม
อื้อ
แม่น
อืม
ฮือ
บ่ซั้น
สุดยอดครับ
<laughs> จ้า
ครับครับ
นี่แหละคือการคืนธรรมชาติ คือการคืนระบบนิเวศวิทยานะครับ คือการคืนสิ่งที่มีชีวิตที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ที่มันเป็นอยู่แล้วตามธรรมชาติที่มันเคยมีตั้งแต่ครั้งแต่ก่อนแต่เก่า
ครับ
กลับคืนมาเป็นแบบนี้ ก็คือเว้าง่ายว่าส่ำผืนดินของเรานี่ย้อนยุคกลับไป
ครับ
อืม
สมัยก่อนเลย
ถ้าถ้าตามที่ข้อมูลผมได้มาถ้าใส่อาชาดินนี่ ติดต่อกันถึงสองปี
ครับ
ดินจะย้อนอดีตไปอีกยี่สิบปี
ครับ
อืม
คำว่าดินย้อนอดีตไปอีกยี่สิบปีบ่แม่นว่าต้นไม้ต้นอะไรใหญ่ผู้พี่วีขึ้นมาสิแต่ว่าผืนดินจะย้อนอดีตไปอีกยี่สิบปีธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นมามีปูมีปลาหนึ่งละฉีกกระเดียน
ครับ อา
มันเป็นระบบนิเวศวิทยาก็คือขามีฉีกกระเดือนนะครับกบเขียดอยู่หม่องไหนมันก็ต้องมาหุ่มกินฉีกกระเดือนอยู่หม่องนี้
ครับ
เออ
ในเมื่อว่ามีฉีกกระเดือนอยู่หม่องนี้กบเขียดกินแล้วมันก็จะเริ่มเติบโตกับขยายพันธุ์มันก็เลยกลายเป็นหลาย
ครับ เออ
นะครับปูปลากับว่าหุ่มเพราะว่ามีฉีกตะเลือน
เออ
เฮ็ดให้น้ำมันเย็นมันซนมีหมองซนแล้วก็มีฉีกกระเดือนกินอีกนะ
อืม เออ
ครับ
ครับปลาก็หลายและบั้นสุดท้ายการเก็บเกี่ยวเขาเรียบร้อย
เออ อา
ปกติ นะครับพอจะเกี่ยวเขาแล้วบ้านเฮาบ้านผมนี่เขาจะจะสูบสา
ครับ อา
สูบสาขึ้นมา เบิ้งปลานี่บ่ทันได้บาดแต่พอมาฮอดเฮียนแล้วปลาจะบาด
อา เออ
นะครับจะเป็นแผลน้ำตัวน้ำโต
อืม
อืม
แต่ว่าณปัจจุบันนี้นี่บ่มีเลยครับ
บ่มีเลย
แมนครับเพราะว่ามันบ่มีเคมีบ่มีอ่าสารพิษตกค้างอยู่ในน้ำ
โอ้โฮ
นะครับ
เอาละ อะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวเชิญทางอาจารย์หนหวยนะครับ ฝากคำ อ่า มาที่นี่ครับ
ครับนี่แหละครับคือ ดิน ได้กับย้อนอดีต จะย้อนอดีตไปอีกยี่สิบปี ย้อน อ่าปุ๋ยชีวภาพ
ครับ
ของอาชาดิน นะครับสิมาซอยฟื้นฟูเกษตรกร ผู้ขึ้นผู้เพิ่นมีรายได้หน่อย ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นย้อนว่าดินของเฮา มันจะดีขึ้นมาพอดินดีขึ้นมา
ครับ
ผลผลิตมันก็ต้องได้หลายเพราะว่าพืชเจริญเติบโตได้เร็ว
ครับ
พี่น้องนะครับสนใจอยากจะได้อาชาดิน โทรมาหาผมนะครับเขต จังหวัดกาฬสินธุ์ย่างตลาดเฮา
อืม
หรือมีปัญหาเกี่ยวกับพืชทุกชนิด นะครับ บ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดก็ตามสั่งถ้าเอาอาชาดินไปใส่แล้วข้อมูลต่างๆทุกคำถามมีคำตอบให้กับพี่กับน้องหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่นะครับทั้งสารคามกับอาจารย์ไทยธนากรของเฮาครับ
เชิญครับ
ครับผมครับเอ่อก็ขอขอบคุณนายห่างนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์นนหวยครับ ที่ได้เชิญมาร่วมบทสัมภาษณ์ เกี่ยวเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรนะครับก็เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ดีครับก็จะได้จะได้จะได้นำเรื่องเล่าวดีๆเกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ยไปฝากทั้งพี่ทั้งน้องทั้ง จังหวัดมหาสารคามครับถ้าว่ามันมีพื้นที่ใดที่เพิ่งจะได้รับชมรับฟังก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับสิ่งดีๆที่อาชาดินหรือว่ายศสุนทรเน็ตเวิร์กเนี่ยเอามาฝากเนี่ย มีบทสัมภาษณ์มีตัวอย่าง ที่ให้ได้รับชมรับฟังกันก็ขอฝากเบอร์โทรไว้ครับถ้าแม่นว่าสนใจอยากจะติดต่อสอบถาม ก็เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ครับ ทุกคำถามมีคำตอบคือจังอาจารย์นนท์หวยเว้าครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณ นายห่างครับผม
อ่า ครับ ก็ขอฝากเพิ่มเติมไปหาพี่น้องทางจังหวัดสารคามนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจสมุนไพรยศสุนทร
ครับ
นะครับ ทางพิธนากรนะครับจัดจำหน่ายขายดีมากๆเลยนะครับ มียอดขายเดือนหนึ่งนี่คือมาครับประมาณ อ่า หกร้อย ขวดนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็พี่น้องก็ได้ความไว้วางใจ เนื่องจากว่า อ่า สมุนไพรยศสุนทรนั่นนะครับ เป็นที่ตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาสุขภาพของพี่ของน้องได้อย่างแท้จริง
ครับ
ณ มื้อนี้นะครับ ทางสารคามของเรายังบ่รู้จักอาชดินนะครับ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องนี่นะครับ มั่นใจว่าทางยศสุนทรและก็ทีมงานนะครับ ทุกท่าน
ครับ
ในพื้นที่แต่ละพื้นที่นี่นะครับ คือพยายามคัดสรรแต่สิ่งที่ดีมาให้พี่ให้น้องนะครับ ทางพุ่นอาจจะบ่รู้จักอาชดินอย่างแพร่หลาย คือจังทางกาฬสินธุ์ที่ทางอาจารย์ห้วยบุกเบิกนะครับ แต่ว่าก็อยากจะขอเชิญชวนเด้อผู้ใดที่อยากจะอยากปลูกพืชแบบเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะครับ ขอเอาอาชดินนี่เป็นตัวซอยที่สำคัญนะครับ พี่น้องสามารถที่จะปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เปลี่ยนแนวคิดกลับคืนมาสู่เกษตรแบบธรรมชาติแล้วทุกคนอ่านอกจากจะประหยัดต้นทุนแล้วนะครับ ผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วนี่เราก็ยังปลอดภัยต่อ ชีวิตและก็ทรัพย์สินของเฮานำนะครับ
ครับ
ในส่วนของทางคุณแม่อยากจะบอกพี่น้องทางบ้านเฮาว่าไงแหน่เอ้าผู้ที่ใช้ก่อนนี่
จ้า ผู้ที่ใช้ก่อนนะจ้า ก็ขอแนะนำปุ๋ยอินทรีย์อาชาดินเรานี่ล่ะ
ครับ
จ้า ได้ผลผลิตที่ดีผู้ใช้มาก่อนนี่ล่ะจ้า ประทับใจหลายอีหลีจ้า
ครับ
คะแนนเต็มร้อยเอาไปเลย
เอาจักร้อยซาวซะได้ฮะ
โอ้โหร้อยเศร้าเลย
<laughs>
<laughs>
เออ
ครับผม เอาบัตรที่นี่ฝากเบอร์โทรแหน่บัตรที่นี่เบอร์โทร
จ้า กะเบอร์โทรกะ ศูนย์แปดแปด สามศูนย์หก
ครับ
สองแปดสองหกนะจ้ะ
ครับผม
ศูนย์แปดแปด สามศูนย์หก สองแปดสองหกค่ะ
นี่ครับผม
ครับ
จ้ะ
ของแท้ต้องมีเบอร์โทรแนบท้ายแบบนี้เลยนะครับพี่น้องโทรศัพท์สอบถามก็ได้ของเฮาคือของจริงบ่ได้มาตั๋วพี่ตั๋วน้องเด้อพี่น้องเด้ออ่าครับขอบคุณไปทางคุณแม่หลายๆครับสุขภาพ
จ้ะ จ้ะ ดี
ครับ
ร่างกาย
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ
แข็งแรง
สวัสดี
ครับ
บ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานไปโดนๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ สาธุนะหาคือกันเด้อจ้า
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สาธุ
รวยๆ เป็นขอให้อัน อัน กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะจ้า
ครับ
ผลิต อั่น อาชาดินมาช่วยเกษตรกรประจำนะจ้าเด้
สาธุ
อ
สาธุ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ